เคยได้ยินคำว่าโครงการรับจำนำข้าวไหม ครูมีคำถามหนึ่งคำถาม ทั้งในห้องสดและทางบ้านลองตอบสิครับว่าทั้งสองโครงการนี้เป็นการช่วยเหลือใคร ใช่ เป็นการช่วยเหลือเกษตรกร โอเคคำถามถัดมา โครงการสองโครงการนี้ใครเป็นคนช่วยเหลือ รัฐบาลเป็นคนช่วยเหลือ รัฐเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกร คำถามทำไมต้องไปช่วย แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยราคาผลผลิตเนี่ย มันดีหรือไม่ดี ไม่ดีรัฐบาลก็เลยต้องเข้าไปทำไมครับ ไปช่วย ซึ่งคุณครูแกงส้มจะบอกว่าหากมีรัฐบาลเข้าไปช่วยเนี่ยเด็กๆจะสามารถเจอรูปแบบวิธีการนี้ในระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ เพราะว่าทุนนิยมอ่ะใครจะมีบทบาทแบบ 100% รัฐหรือประชาชน เพราะฉะนั้นแล้วไอการช่วยแบบนี้จะไม่เจอเลยในระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม เพราะทุนนิยมเน้นประชาชนแบบ 100% เด็กๆจะเจอวิธีการรัฐเข้าไปช่วยแบบนี้ได้อะในระบบเศรษฐกิจที่มีรัฐเข้าไปได้เช่นผสม เช่นอาจจะเป็นสังคมนิยมแต่หลักๆแล้วว่าจะไม่เจอในทุนนิยม ทีนี้คุณครูแกงส้มก็เลยมาชวนคุยครับ เด็กๆครับจำนำข้าวกับประกันราคาข้าวแตกต่างกันยังไงเด็กๆดูบนจอก่อน โดยปกติเนี่ยเวลาราคาในตลาดเนี่ยครับมันจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้อิงตามกลไกราคามันก็จะมีคำนี้เข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งวันนี้คุณครูไม่ได้สอน